นี้ จะมาลอง overclock การ์ดจอดูนะครับ กับโปรแกรม msi afterburner นะฮะ ให้เพื่อนๆ เข้าโปรแกรมมา แล้วก็มากดคลิกตรงนี้ฮะ Core Clock แล้วก็กด เลื่อนเอาเลย ว่าจะบวกไปเท่าไหร่ฮะ ผมจะลองบวกไปสัก50 Memory Clock ด้วยฮะ ไปสัก50พอกัน ลองสังเกตนี่ฮะ ค่ามันอยู่ประมาณเนี้ย แล้วก็กด เครื่องหมายถูก ดูครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลง ขึ้นมาเยอะเลยฮะ ก็น่าจะทำให้การเล่นเกมและใช้งาน ดีขึ้นกว่าเดิมสักหน่อย ลองทดสอบกันดูนะครับเพื่อนๆ